สวัสดีครับสวัสดีครับ ได้ได้ได้
โอเคพี่เอิร์ธครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งในดวงใจสุนทราภรณ์
ฝ้ายครับ
เด็ก
ซานีครับ
สวัสดีกล้องนี้นะคะ
ต้นครับ พี่ผัดครับ ปาล์มครับ
สวัสดีครับสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบครับผม
แม็กกี้ครับ
และตอนนี้นะครับเราอยู่กับเหล่านักแสดงหนึ่งในดวงใจสุนทราภรณ์ The Musical ขอต้อนรับอย่างเป็นทางการเข้าสู่รายการ Star Stage ครับ สวัสดีครับ
และช่วงนี้สนับสนุนโดยผ้าอ้อมเบบี้เลิฟโตโยต้าและผลิตภัณฑ์กิฟฟารีนเอสคอนทัวร์แอปพลิเคเตอร์ค่ะ
ขออนุญาตแนะนำรายตัวทีละท่านเลยนะครับผมนะครับเริ่มต้นจากคนแรกครับคุณปาล์มธัญวิทย์เจนอักษรครับ คุณแม็กกี้พัทราภาภาวิไลครับ ซานี เอ เอฟ หกครับ คุณต้อน เอ เอฟ สี่ครับ คุณฝ้าย เอ เอฟ สี่ครับ และน้องผัดไทย เอ เอฟ อะไรครับ น้องผัดน้องผัด
เอฟที่ชอบ เด็กสุดเลยค่ะ
ครับผมนะครับเรื่องราวของละครเวทีนะครับที่เป็นแบบมีเรื่องของเพลงแล้วก็เป็นเพลงที่อมตะมากๆหนึ่งในดวงใจสุนทราภรณ์ The Musical ที่มาที่ไปเป็นยังไงครับ
คือจะบอกว่า ชุดมาแบบนี้นะฮะมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับหนึ่งปีครับหลังจากที่ไทยเราเนี่ยได้นางงามจักรวาลคนแรกอยู่ในช่วงพศเท่าไหร่นะครับพี่ปา
ก็คือย้อนยุคกลับไป
ใช่
ค่ะ
อ่าข้อมูลดีนะ
ท่องมาครับ
แล้วยังไงต่อคะ
แล้วก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรักวัยรุ่นเนี่ยแหละครับกับคู่รักที่มีพี่ซีกับพี่มาคู่กับซานีนะครับแต่ว่าแต่ละคนก็จะเป็นเพื่อนๆกันแล้วก็จะมีเรื่องราวที่ทำให้ความรักเนี่ยมันมันเกิดการแข่งขันอย่างนี้อาจจะแอบแอบรักผู้หญิงคนเดียวกันหรือว่าแบบชอบเพื่อนแล้วไม่กล้าบอก
โดยเรื่องราวจะดำเนินไปโด ยบทเพลงของสุนทราภรณ์
ใช่
ซึ่งเพราะๆแล้วก็อมตะทั้งนั้นเลยนะครับแต่ละคนรับบทเป็นใครยังไงบ้างเอ่ยอ่ะเด็กสุดฝั่งนู้นก่อนเลย
น้องผัดก่อนครับ
น้องผัดเหรอคะ
ค่ะ
ก็ส่วนน้องผัดเนี่ยนะคะก็รับบทเป็นแม่น้องซี
ทำไมอะคะทำไมเราดูไม่ได้เลยนะคะเนี่ยไม่ได้เลยนะคะ
ไม่ได้ คือผู้กำกับบอกว่าอยากจะให้เล่นอะไรที่ไม่ไม่ใกล้ตัวมากนัก
อ๋อท้าทายหน่อยท้าทาย
ค่ะก็เลยได้เล่นเป็นแม่น้องซี
ท้าทาย
เล่นเป็นแม่พระเอก
อ่าฮะ
ค่ะ แล้วก็ส่วนคุณท็อปดารณีนุชเพื่อนสาวเข่าเสื่อมของดิฉัน ก็เล่นเป็นคุณแม่ของน้องซานิ
เออ
อ๋อคือแม่พระนาง
โดย แม่พระนางแล้วก็คุณพ่อของซานิก็คือพี่หนุ่มสันติสุข อันนั้นตรงนี้ไม่ค่อยดี
ค่ะ
ส่วนส่วนของพี่ก็สามีพี่คือพี่ปัง
ค่ะพี่ใครคะ
อันนี้สามีพี่จะหูดำๆหน่อย
นี่คนไม่อยู่นี่ไม่เกี่ยมเลย
อันนี้เราทำ character ยังไงคะ
เออด้วยด้วยด้วย character เป็นยังไงครับคุณคุณแม่ของพระเอก
ก็คืออย่างนี้ตัวแม่ค่ะ ก็จะคล้อยตามสามี แต่ว่าพ่อเนี่ยเขาไม่ถูกกันเขาไม่ถูกกันเลยแล้วเขาก็จะไม่ยอมยกลูกสาวให้กับลูกชายเราหรอกรังเกียจเหตุผลที่รังเกียจง่ายมากก็คือตอนตอนหนุ่มๆแย่งผู้หญิงคน
ค่ะ ค่ะ
อ๋
เดียวกัน
อ๋อนั่นก็
เป็น
อ
คือ
เป็นแม่ค้าที่บางลำพูไม่มีตัว
อ๋อ
อ๋อไม่มีตัวตนอ๋อค่ะ
ตนพูดถึงแล้วเอามาทะเลาะกันอะไรอย่างนี้ก็เป็นความสนุกสนานในเรื่อง
ค่ะ
อืมครับผมฝ้ายล่ะครับ
ใช่
ค่ะก็ฝ้ายรับบทเป็นวาสนาค่ะ
ไม่มีพ่อไม่มีแม่
แต่เขาเขามีวาสนานะเขามาชื่อเขาวาสนา
โอ้วาสนาวาสนาค่ะ
เวลาเราเล่นกันเวลาเราซ้อมกันเขาจะบอกนี่ลูกใครอ่ะ
อ่าฮะ
character เป็นไงจ๊ะ
เป็นเป็นยังไงครับ
ก็เล่นเป็นตัวเองนิดนึงคือเป็นคนสวยเรื่องนี้
โอ้ถูกต้องถูกต้อง
ก็สวยนะ
เป็นเป็นผู้หญิงก็คือเป็นเป็นคนสวยหวานอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นคนรักสวยรักงาม คือตัวว่าจะ
สวยไหมคะป้ายป้ายสวยไหมสวยนะโอเค
สวยครับสวยครับสวย
สอสอเสือนะไม่สอโซ่นะ
ครับ
ค่ะ
อ่าฮะ
ก็ประมาณนั้นค่ะก็คือก็จะเป็นเพื่อนสนิทกับรตีค่ะ
ก็คือตัวตัวซานิครับผมนะครับเราต้องคู่กันกับพี่ท็อปเหรอ
ตอนนี้ใช่
กัน
อ่าฮะ
คู่กัน
ดูเต็มใจนะครับ
เต็มใจ
อ๋อ
จริงๆในเรื่องนี้ครับเป็นคนที่สวยมาก
ตอนตอน อืม
แล้วก็มี
ตัวจริง
ตัวจริงหมายถึงในเรื่องเป็นนางงามไงเป็น
เขาเป็นนางงามเขาเป็นนางงาม
อ๋อ
นางงามแล้วผู้ชายทุกคนก็จะแบบมารุมจีบเขา
ค่ะ
อ่ารวมถึงพี่ซีด้วย
อืม
ใช่
นะครับที่แรกๆก็จะไปรุมรุมจีบเขาก็คือแต่ผมเนี่ย
ดูดีเนาะ
ก็ชอบเขาเหมือนกัน แต่ว่าเราไม่กล้าเพราะเพื่อนออกตัวแรงมาก
ค่ะ
อืม
เราก็เลยทุ่มเทเป็นพ่อสื่อพ่อชักให้เพื่อน
แล้วแล้วบทที่ได้คือ
ชื่อชาติชายครับผม
ท้าชาย
ก็เป็นเพื่อนสนิทกับพี่ซีชื่อว่านักรบก็เลยเป็นพ่อสื่อให้กับพี่ซีสุดท้ายก็พ่อสื่อพ่อชักก็มักได้เอง
ค่ะ ค่ะ โอ้
นี
วาส่นาเดินสะดุดแล้วก็ไม้ทิ่มตา
เออ
บ้าแล้วไงไม่เกี่ยว
เออ
ค่ะ
ตอนนี้แหละครับ
เอ่อตอนนี้รับบทเป็นบุรตีค่ะก็เป็นเพื่อนสนิทกับวาสนาค่ะ
อ่าฮะ
ที่จริงก็เป็นเพื่อนสนิทกับเอ่อแม็กกี้ด้วยก็คือเป็นแก๊งเดียวกันค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เอ่อก็จะเป็นเป็นเหมือน character ก็จะเป็นผู้หญิงที่ดูเป็นคนสนุกสนาน เป็นคนที่ดูเปิดเผย แต่ว่าที่จริงแล้วก็เป็นคนเก็บอะไรบางอย่างไว้กับตัวเอง คือเราเหมือนแอบชอบ แอบชอบพี่ซี
อืม
แต่ว่าที่จริงแล้วพี่ซีเนี่ยเขาไม่ได้มีใจให้เราเลยเขาไปมีใจให้กับเพื่อนเรา
ค่ะ
ไม่ต้องร้องครับไม่เป็นไรครับ
นะคะเขาไปมีใจให้กับเพื่อนเราเราก็เลยเป็นเป็นแบบต้องเก็บเก็บความรู้สึกไว้ที่จริงคล้ายๆกับต้อนในช่วงแรก
ค่ะ ต่อ
แต่เขาก็คล้ายกันอีกก็คือว่ามีผู้ชายมาหลงรักเขาคือน้องอู
ๆอ่าใช่ค่ะ
ใช่เขามีผู้ชายนะหล่อหล่อสูงคือน้องอูเนี่ยมารักเขาจะแต่งงงแต่งงานเขาก็ไม่ไยดีน้องอู
อ๋อ
อ่าเขาก็มารักกับ
พี่อู๋นวพล
พี่อูนวพล
อ๋อค่ะ
ค่ะเขาเขาไม่รู้จักเลือกอ่ะ
ทำไมอย่างนั้นล่ะคะ
น้องอูนะสูงมาก
พี่หูสูงหล่อค่ะ
เอ๊ะเราพาดพิงมายังไงกับยังไงลูกเราเนี่ยครับ
ค่ะ
ผมผมไม่มีพ่อไม่มีแม่
อ๋อครับผมแล้วนี่ดีกว่าใหม่แกะกล่องสองคนแม็กกี้เป็นใครคะ
ค่ะ
ก็รับบทเป็นพัดสอนในเรื่องค่ะก็เป็นกลุ่มสาวกลุ่มเพื่อนสาวจะมีห้าคนแล้วก็ผู้ชายห้าคนจะมีครบคู่กันพอดีเนาะ
ค่ะ
อายุกัน
character เป็นยังไงอะคะสำหรับ
ก็ character เป็นสาวน่าร่าเริงอะค่ะก็สมวัยในวัยนั้นแล้วก็เป็นคนที่คอยจัดการจอมวางแผนให้คู่รักของเพื่อนเนี่ยได้สมหวังกันอะไรอย่างเงี้ย
วางแผน ค่ะ ค่ะตามนะคะ
ในเรื่องไม่เอ่ยถึงพ่อแม่นะคะแต่ตัวจริงนี่ลูกคุณอรุณคาวนิรันดร์นะ
อ่า
ดูดีผิดพ่อมาก
เอ้ย
แม่สวย แม่สวยแล้วข้างๆนั่นก็ในเรื่องไม่เอ่ยเหมือนกันแต่นี่ลูกใครคะบอกเขาสิคะ
ครับ
ลูกลูกผมเป็นบุตรคนที่สองของภรรยาคนแรก
พ่อ
มีหลาย
ภรรยาคนเดียวนะครับ
คนเดียว
โทรศัพท์เออมี
บอกเฉย
มาก
อ่าฮะครับผม
ลูกพี่ปุ๊มนตรีนะ
นี่นะครับก็ถึงบอกว่าเป็นใหม่แกะกล่องแต่ว่าจริงๆเขาวิ่งเล่นในวงการบันเทิงกันมาตั้งก่อนพวกก่อนพวกเรานะ
ค่ะ ใช่แล้ว
นะครับผมคุณปาล์มรับบทเป็นใครครับ
ๆรับบทเป็นสมศักดิ์ครับผมก็อยู่ในกลุ่มสาวนะฮะไม่ใช่
เฮ้ย
อยู่ในกลุ่มชายเนี่ยแหละครับผมก็เป็นเพื่อนของต้อนกับพี่ซีนะครับแล้ว
อ่าฮะ
ค่ะ
ก็มีอีกสองคนนะคือพี่เจกับพี่เอก
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเป็นกลุ่มเดียวกัน character ก็จะเป็น ฮาฮากวนๆนะครับก็จะใกล้กับตัวเอง
อ๋อ ในเรื่องนอกจากจะเล่นละครเวทีแล้วยังต้องร้องเพลงของสุนทราภรณ์ด้วยร้องกันเยอะไหมคะคนละกี่เพลงคะเรื่องอะไร
ส่วนใหญ่
วันสองวัน
ถ้าเป็นถ้าเป็นเป็นสี่คนหลักๆค่ะก็จะร้องกันประมาณคนละเจ็ดแปดเพลง
ค่ะ แบบ
แปลก
แปลก
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะแปดเพลง
คะถ้าถ้าค่ะถ้าอย่างนั้นถามถึงเพลงที่แต่ละคนรู้สึกว่ายากที่สุดค่ะ มีไหมคะ
ตัวเอกร้องเยอะ
ค่ะ
เอาเพลงชอบไหม
ยากที่สุด เอาเอาเดี๋ยวชอบด้วยขอยากก่อนยากที่สุดแล้วก็ชอบที่สุดค่ะ
ของซานี้อะไรยาก
ของของซันนี่ยากที่สุดจะเป็นเพลง ลืมลืมเสียเถิดอย่าคิดถึง
ขอนิดนึงได้ไหมคะ
แม้กระทั่งชื่อเพลงยังยากเลย ลืมเรียงเออยังไง
ที่จริงที่จริงมันยากเพราะว่า คือละครเวทีมันมีเพื่อนมีเพลงมีเพื่อนละครเวทีมีการใส่อารมณ์ใส่ feeling เข้าไปค่ะมันก็เลยมันก็เลยยาก
ค่ะ ค่ะขอนิดนึงได้ไหมคะ
ลืมเสียเถิดอย่าคิดถึง ประมาณนี้ค่ะไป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 ดูเดี๋ยวเดี๋ยวร้องไห้
เออมีมีมี feel
ชอบ
ต้นล่ะครับ
อ่าจริงๆมันก็มียากหลายเพลงแต่ว่าคือ
ค่ะ
ผมเนี่ยเป็นชอบเพลงช้าๆอยู่แล้วช้าๆอยู่แล้วแล้วก็จะมีเพลงที่เราร้องหาคือวนรัก ตอนนั้นมันเสียงต่ำมากเพราะว่าผมต้องไปร้องคีย์กับผู้หญิงด้วยก็
ต่ำมาก
ค่ะ
เลยทำให้เราต้องแบบเหมือนกดเสียงตัวเองต่ำแล้วบางทีเนื้อเรามันไม่ได้เราเลยต้องแบบกลายเป็นโอ้โหอะไรเงี้ยครับใช่ใช่มันก็เลยเหมือนต้อง
ก็เลยแบบยาก
control ดีๆเวลาแบบอยู่บนเวทีเขาต้อง control ดี
แล้วถ้าเพลงที่ชอบที่สุดล่ะ
ชอบที่สุดคงเป็นเพลงหนึ่งในดวงใจผมคิดว่าเป็นเพลงที่แบบซึ้งมากเวลาร้องคู่กันเนี่ยมันเหมือนแบบด้วยด้วยด้วยเนื้อหาด้วยความหมายเนี่ยมันแล้วมันเป็นเพลงของทำนองที่เพราะมากแล้วเราร้องมันสื่ออารมณ์ได้ง่ายมาก
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็คือ
ซึ่งในเรื่องร้องคู่กับใครคะ
คู่กับฝ้ายก็คือมีพี่สปีชีกับมาเองด้วย
ค่ะ
ก็จะเป็นเพลงที่ตอนจบเลยตอนจบเลยที่เรามาร้องคือเราได้รู้แล้วว่าคนที่จะมาเป็นหนึ่งในดวงใจของเราคือใคร
ร้องโชว์ค่ะ
ที่มีน้องหนึ่งในดวงใจเท่านั้น นิ้วอื่นหนึ่งพันจะมาเทียมทันที่ไหนเดี๋ยวมีโชว์เต็ม
นี่โชว์ไปแล้วโชว์ไปแล้วแบบเต็มๆตอนต้นงานนะครับก่อนที่จะมานั่งคุยกันได้โชว์ไปแล้ว
อ่า
ฝ้ายล่ะครับ
ก็สำหรับฝ้ายเนี่ยฝ้ายรู้สึกว่ายากที่สุดน่าจะเป็นเพลงเพื่อคุณที่ร้องคู่กับต้อนนะคะ
ค่ะ
มันยากในเรื่องของการแบ่งวรรคหายใจอ่ะมัน
ลงยาวใช่
ลมยาวมากอะค่ะ
ยังไงลองลองลองให้ฟังได้ไหมคะ
คือจะมีท่อนหนึ่งที่ฝ้ายรู้สึกว่าฝ้ายจะตายทุกครั้งอะค่ะเวลา
อ่า
โอ้โห
ร้อง จะร้องจะร้องว่าสาบานว่ามีรักเดียวจะเกี่ยวจะก้อยจะร้อยดวงใจห่างกันแสนไกลไม่คลายมันยาวมากอะค่ะ
บางทีนิ้วเกร็งไหม
มีค่ะแต่ว่าพอพอพอร้องจริงๆเนี่ยเวลาเวลาที่ acting ไปด้วยเนี่ยฝ้ายรู้สึกว่ามันมันจะช้ากว่านี้แล้วมันจะลมมันไม่พอ
มันจะช้ากว่านี้
ค่ะอ่าแล้วชอบที่สุดเหรอคะ
ครับผม
ชอบที่สุดเหรอคะชอบคือเพื่อคุณก็ชอบหนึ่งในดวงใจก็ชอบก็จะชอบอยู่สองเพลงนี้ที่ชอบมากๆ
ครับผม
ค่ะ
น้องผัดล่ะครับเพลงไหน
น้อง
มีไหมคะน้องผัด
น้องผ่านร้องเพลงหมู่ เพลงหมู่ก็คือ
ยากไหมคะน้องผัด
น้องผ่านเพลงหมู่ไม่ยากแต่เต้นไม่ค่อยได้แต่ตอนนี้เริ่มได้แล้วนั่นก็คือเพลงหมู่ของเราก็คือสุขกันเถอะเรา
เรา
แล้วก็เพลงอีกเพลงหนึ่งร้องคู่กับเพื่อนสาวเข่าเสื่อมของดิฉันคือคุณท็อปดารณี
ค่ะ
เพลงยิ้มซึ่งเหมาะกับเรามากเธอยิ้มฉันยิ้มเรายิ้มเอนเปรมปรีฝากไมตรีสัมพันธ์กันไม่คลายประมาณนี้อารมณ์ประมาณนี้คือเราโชว์เสียงมากไม่ได้ใช่ไหมคะ
ไม่ได้อะครับพี่พี่พี่ผัดเวลาแบบร้องให้พี่แบบนึกแบบคือปกติเวลาแบบไปตามงานแล้วพี่ผัดล้อล้อร้องแบบล้อเลียนอ่ะ
ไม่เพราะอย่า
ค่ะ
มันก็จะแบบเหมือนย้อนกลับไปยุคนี้ได้อยู่นะ
คือว่าพี่สองคนเนี่ยคุยกับคุณท็อปแล้วว่าเออเราร้องแบบกลางๆหน่อยดีกว่าเพราะว่ากลัวจะไปบดบังแสงดนตรี่
นี เห็นไหมเป็นรุ่นพี่ที่น่ารัก
จริงจริงเนาะแต่จริงๆอ่ะพอเราฝึกแล้วเนี่ยเราเราฟังไม่เป็นค่ะคือดนตรีอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะเราฟังกันแล้วเราเพี้ยนเราก็เลยขอเสียงกลางๆแต่ขอเป็น acting สนุกดีกว่าคุณผู้ชมก็จะไได้ดู acting รุ่นรุ่นนี้
ค่ะ
ค่ะ
ครับผมนะครับก็เป็นอีกหนึ่งสีสันนะครับแต่ว่าจริงๆเรื่องราวยังมีอีกเยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ อ่ะฝั่งนู้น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 น้องฟ้ากับแม็กกี้ล่ะคะ
อ่าฮะ เพลง
ร้องไหม
เพลงเพลงที่ยากที่สุดและที่ชอบที่สุดค่ะ
เพลงที่ยากคงเป็นเพลงรักร้อนนะคะ เพราะว่าคีย์เนี่ยเป็นเป็นเพลงที่เร็วแล้วก็สูงเสียงสูงมากค่ะ ใช่ใช่ท่อนนี้เลยค่ะ
ร้องสิร้องสิร้อง
ใช่แม็กกี้คือแม็กกี้จะต้องร้องท่อนเย็นเย็นเย็นใจลมพัดเย็นเย็นใจเสียงคนตามทางเรื่อยไปน่ากินน่าใช้น่าเชยแต่ไอ้ตรงคำว่าเย็นเย็นเย็นเนี่ยค่ะมันจะไปไม่ถึงเย็นนะคะ
อ๋อ
กลางวันกลางวันครับ
มันจะอยู่ตั้งแต่กลางวันเออ
กลางวันค่ะกลางวันค่ะไม่ถึงเย็น
แต่ถ้าเป็นเพลงเก่านี่บีบกว่านี้อีกนะน้องทำได้นี่ถือว่าเก่งมากนะคะ
ต้องบีบเสียง
ที่
เพลง
มากๆเลย
อ๋อบีบคือเสียงเราจะ
ถ้าเป็นบีบเป็นเพลงเก่าค่ะก็จะเป็นหนาร้อนแล้วคุณขาอย่างเงี้ยก็จะเป็นหนาร้อนแล้วคุณขา
เออ
ซึ่งจะมีบีบอย่างนี้
เวลาเวลาเวลาใช้สุนทราภรณ์นึกออกเลยใช่
ใช่ใช่ใช่
ใช่ป่ะใช่ใช่จะจะเสียงสูงมาก
ไหมลักษณะการร้อง เอกลักษณ์เฉพาะ
แต่น้องขึ้นไปถึงนั้นก็ถือว่าเก่ง
แต่ว่าสไตล์เขาเลยนะหน้าเขาหวานๆแล้วร้องแบบนี้คือแบบดูเย็นขึ้นมาเลย
ค่ะ
นะครับฟังแล้วครับ
พี่ปูว่าไงคะพี่ปู
เอ้ย
ผมชื่อฟางครับ
เอา
ปูนี่เป็นบิดา
เอาบิดา
เพลงของผมเนี่ยมีความโชคดีตรงที่ว่ามันจะมีท่อนยากอยู่ครับผมแต่ว่าท่อนยากเนี่ยผมให้ต้อนเขาร้องไป จะสบายผมมากกว่าเพราะว่าเขาก็ร้องได้ดีครับอย่างเพลง
อ่าฮะ
หนึ่งน้องนางเดียวอย่างเงี้ยนะครับต้อนเขาก็จะร้องมาผมก็แค่มีหน้าที่เข้าว่าหวังเพียงพอแต่เพียงน้องดู ไล่ไป ไล่ไล่ไป
รับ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 
ฮะ
ไม่แต่ว่าจริงๆคือเขาเก็บกดอะตอนอยู่ในเรื่องเขาอยากทำแบบนี้
ผมไม่ได้ทำครับ
คนนี้เขาอยากทำแบบนี้
จริงค่ะ
อ่าฮะ
แต่แต่มีได้ทำค่ะแต่มีได้ทำมีได้แบบมีได้สนุกสนาน
อย่าบอกหมดอย่าบอกหมดอย่าบอกหมด
ค่ะ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเขาไม่ได้ไปรอติดตามต้องไปรอดูกันแบบเต็มๆอ๋อ
บอกยังไงก็ไม่หมด เพราะว่ามันสนุกแบบ
เยอะมากเยอะมาก
เยอะมาก
ครับผมนะครับงั้นช่วงนี้ขออีกสักโชว์หนึ่งได้ไหมตะกี้หนึ่งในดวงใจไปแล้วเรียบร้อยนะครับอันนี้ขออีกสักโชว์หนึ่งเดี๋ยวบอกจะเป็นหน้าที่ของสาธิตกับฝ้าย
ค่ะ
ค่ะ
เพลงไหนครับ
เอ่อเพลงไม่รักใครเลยไม่รักใครเลย
ไม่รักใครเลย ไม่รักใครเลยค่ะ
ใครเลยอ่า
มันเป็นช่วงไหนยังไงของเรื่องแบบเราตัดพ้อต่อว่าใครยังไง
อ๋อเป็นเป็นช่วงที่วาสนาเนี่ยเพิ่งประกวดนางงามเสร็จแล้วก็หนุ่มๆมารุมจีบ
ครับผม
คือเราก็คือสวยเลือกได้อะค่ะ
ครับ
พอรุมจีบเยอะๆก็แบบไม่รักใครเลยดีกว่า
นี
ไม่เหลือใครเลย
่
เหลือครับเหลือเหลือ
มีคู่ค่ะ
อ่าครับผมงั้นยกเวทีด้านนู้นให้เลยนะครับกับไม่รักใครเลยครับ
ครับครับ เปลี่ยนป้ายครับ
เร็วไปเร็วไป